นักกีฬาแฮนด์บอลทีมชายโรงเรียนบ้านคลองหลวงไม่ยอมน้อยหน้านักกีฬาทีมหญิงผงาดคว้าแชมป์ในศึกกีฬาแฮนด์บอลสตรีสมุทรปราการครับครั้งที่ สิบเอ็ด ที่สนามกีฬาแฮนด์บอลโรงเรียนสตรีสมุทรปราการมีการแข่งขันกีฬาแฮนด์บอลสตรีสมุทรปราการครับครั้งที่ สิบเอ็ด รอบชิงชนะเลิศในรุ่นประถมศึกษาชายและหญิงโดยคู่แรกเป็นรุ่นประถมศึกษาหญิงเป็นการเจอกันระหว่างทีมโรงเรียนบ้านคลองหลวงอยู่ในชุดเสื้อสีแดงดวลกับทีมโรงเรียนสิริวุฒิวิทยาอยู่ในชุดเสื้อสีม่วงคู่นี้รูปเกมโดยรวมเป็นทางด้านทีมโรงเรียนบ้านคลองหลวงที่เล่นได้ดีกว่าทั้งเกมรุกและเกมรับจังหวะบุกขึ้นทำประตูได้อย่างต่อเนื่องจบเกมการแข่งขันผลทีมโรงเรียนบ้านคลองหลวงเอาชนะทีมโรงเรียนสิริวุฒิวิทยาไปอย่างขาดลอยด้วยสกอร์ สิบสองต่อสี่ คว้าแชมป์กีฬาแฮนด์บอลสตรีสมุทรปราการคัพครั้งที่ สิบเอ็ด ในรุ่นประถมศึกษาหญิงรายการนี้ไปครองส่วนคู่ที่สองเป็นการชิงชนะเลิศในรุ่นประถมศึกษาชายเป็นการพบกันระหว่างทีมโรงเรียนบ้านคลองหลวงอยู่ในชุดเสื้อสีฟ้าพบกับทีมโรงเรียนสิริวุฒิวิทยาอยู่ในชุดเสื้อสีม่วงกรรมการเป่านกหวีดเริ่มเกมการแข่งขันทั้งสองทีมก็เปิดเกมรุกบุกเข้าใส่กันอย่างสนุกต่างฝ่ายต่างบุกขึ้นทำประตูได้อย่างต่อเนื่องจนแต้มมาเสมอกันอยู่ที่ สิบเจ็ดต่อสิบเจ็ด สุดท้ายเป็นทางด้านทีมโรงเรียนบ้านคลองหลวงที่ได้โอกาสจบสกอร์ก่อนปิดเกมการแข่งขันโดยการเอาชนะทีมโรงเรียนสิริวุฒิวิทยาไปอย่างฉิวเฉียดด้วยสกอร์ สิบแปดต่อสิบเจ็ด ผงาดคว้าแชมป์ในศึกกีฬาแฮนด์บอลสตรีสมุทรปราการคัพครั้งที่ สิบเอ็ด ตามทีมหญิงได้สำเร็จ
ลำดับต่อไปเป็นการแข่งขันกีฬา
ทีมข่าว เอ อี ซี ที วี Channel รายงาน